สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Dark World นะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเกมถังซานนะครับผม ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่ ซึ่งผมอัดทีหลังละวันหนึ่งนะ ก็ไปดูกันมีกิจกรรมอะไรนะครับ ในส่วนหน้ากิจกรรมก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า เป็นการฉลองนะครับ ปีนบันไดนั่นเอง ซึ่งเหมือนว่ามันจะแจกลูกเต๋าให้นะ มันจะเป็นของขวัญปีใหม่มั้ง ไม่รู้ทุกคนได้กันหรือยังนะครับ ก็ถ้ายังไม่ได้ก็ลองไปดูที่กระเป๋านะ เออ มันอยู่ในส่วนของกระเป๋าแหละ แต่ถ้าเข้ามาในเกมก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ ถ้าเข้ามาในกิจกรรมอ่ะ มันก็มีเยอะอยู่นะ ลูกเต๋าตอนแรก แต่ผมอ่าเล่นไปแล้วแหละ เออ ตามบันไดน่ะ น่าจะขึ้นมาหลายขั้นแล้วเนี่ย ก็ได้ของมาแล้วแหละ แต่ยังไม่ลองรับนะครับ มากดรับเลยมันก็แจกเยอะเลยเนี่ย เอาไปสุ่มนะ อ๋อ ครั้งต่อไปก็เป็นห้าร้อยนะ เอ้ย ร้อยห้าสิบ เอ่อ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล่อง อันนี้เป็นของปกติมั้ง เออ ถ้าเป็นถึงสองพันขั้นมั้ง ไอ้พันสอง อีกพันสองร้อยขั้น น่าจะประมาณนั้นนะ ก็จะมีแบบ อ่า ลูกเต๋าทั่วไปนะครับ ที่มันจะสุ่มนะ ว่าจะเอาเลขอะไร ประมาณนี้อ่า สี่ก็ได้ประมาณนี้ แต่ถ้าเราไปตกไอ้เขียวๆเนี้ย มันจะเบิ้ลไปอีกสองครั้งนะครับ ต้อง แต่ว่าต้องตกให้โดนนะ ถ้าตกไม่โดนก็ไม่ได้นะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ลูกเต๋าที่เลือกได้นะครับ ว่าจะเอาแต้มประมาณไหน ส่วนสีฟ้านี่ก็จะเป็นทวีคูณนะ ถ้าเราได้สองครั้ง มันก็จะคูณสองไปก็เป็นสี่นะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับ อ่ะ กดนี้ไปเลย อ่า ได้ตามที่บอกเลย <laughs> โอเค ก็ยังไม่ขึ้นไปต่อนะครับ คือต้องพ้นไปเลยนะ ถึงจะขึ้นไปอ่า มีสองอันนะใช้ไปเลย ก็เป็นหกนะครับ สาม ส่วนไอ้เครื่องหมายตกใจนี่คือจะเป็นการสุ่มนะครับ ว่าเราจะได้เดินกี่ก้าวอะไรประมาณนั้นนะ ถ้าใครเคยลองเล่นเกมเศรษฐีก็เหมือนการทอยลูกเต๋าแบบนั้นแหละ อ่า การทอยปกติไป สาม กือนะ กือ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดแปด เจ็ด ประมาณเจ็ดครั้ง คูณสองไปแล้วกัน ได้หกอ่า มันก็เบิ้ลไปเลย นี่ เรียบร้อยครับ ขึ้นไป ไอ้ยะ ทีนี้ผมก็หมดแบบของปกติไปแล้วนะ หมดไปแล้ว อันนี้ใช้แบบไม่นี่เลยนะ หกไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไงที่เราที่ผ่านมาเราก็ได้ไปเลยนะ เออ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย สอง สี่ หก โอเค หก แล้วบวกอีกสอง จัดไป มันเหมือนต้องคำนวณนะ นิดนึง นิดนึง โอเค ไปขั้นต่อไปละทีนี้ก็จะได้ของนี่มานะ เออ ตามนี้ นี่ไง ได้ตัวสุ่มทั้งสิบอัน แล้ววันนี้ก็มี อ่า ตู้สุ่มของถังซานนะ เออ นี่ก็เก็บของไปนะครับ อันนี้ผมก็จะหมดแล้วเดี๋ยว ใส่ไปเลยนะหก ไม่สนแล้ว โอเคได้อีกสี่ขั้น โคตรแจ่ม นี้สองสี่หก ไม่พอว่ะ เอาเบิ้ลหกไปเลยนะ ส่วนถ้าลูกเต่านี้หมดมันต้องใช้เพชรซื้อมั้งเออ มันอันนี้มันก็จะสุ่มนะว่าเราจะได้เดินกี่ก้าวนะ ดวงซวยหน่อยก็ได้นิดหน่อยแหละ สอง <laughs> โอเคสองเองเว้ย มันให้น้อยเกิน อ่าดวงผมไม่มีนะ อ่าในอันสุดท้ายละหกไปเลย หก โอเค อ่ะก็สุ่มเหมือนเดิมนะ ถ้าได้ลูกเต่าแดงอีกทีหนึ่งก็ได้เลือกนะครับ แต่ส่วนมากมันไม่ให้นะ มันก็จะให้แบบของ ง่อยๆ ไอ้บวกหกที่ผมเพิ่งเคยได้นะ ตั้งแต่เล่นมา โอเคครับ หมดแล้วลูกเต่า อ่ะ ถ้ามันไม่พอก็ต้องใช้ เหมือนต้องเติมตังค์ซื้อมั้ง เออ น่าจะไม่ต้องใช้เพชรอะน่าต้องเติมเข้าไปนะ เชฟกดรับของไป ว่าอยากได้ไข่เนี้ย ไข่เป็นวิญญาณระดับหมื่นปีนะ เป็นไข่สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ผมยังมีแค่พันปีนะ ยังไม่ถึงเลย ก็ต้องไปอีกนะเนี่ย ยังไม่ถึงเลยนะ เอ้ย อันนี้ก็อยากจะได้ แต่มันต้องสี่ร้อยนะ แต้ม โอ้โห แย่ว่ะ ไม่มีของแล้ว หมด โอเค ส่วนต่อไปก็เป็นกิจกรรมอีกอันหนึ่งนะ อันนี้ เป็นกิจกรรมสำรวจนะครับ ซึ่งผมก็ได้รูเล็ตมาอันนึงนะ เป็นสีทอง มันแจกมั้ง เหมือนแจกของขวัญปีใหม่ ก็หมุนไปเลยนะ รูเล็ตทองได้คูณสอง หกเป็นสิบสอง โอเค ลงไหนไม่รู้ อ้าวไม่ใช่คูณสองให้เหรอ <laughs> ได้แค่หกอ่ะ โอเคครับ ได้เท่านี้เนี่ย ส่วนของรางวัลก็ตามนี้นะครับ อ่า ถึงร้อยครั้งก็ได้ร้อยเพชร ได้สามร้อยเพชร ขั้นต่อไปก็นี่ เหมือน อ่า เพื่อนๆบอกว่าอันนี้มันจะคุ้มสุดนะครับ ในกิจกรรมที่ผ่านๆมานะ เออ เป็นคลิปก่อนๆนะ แต่ผมไม่อยากเสี่ยงดวงสักเท่าไหร่แหละ <laughs> มันดูแบบ มันดูมันจะไม่ได้นะ เออ มันต้องมีเพชรเหลือมากกว่านี้นะ ซึ่งผมจะเก็บเพชร เจ็ดพัน เม็ดนี้เก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรออีเวนต์ยกน้ำหนักก่อนดีกว่านะ อันนั้นน่าจะชัวร์กว่านะ กิจกรรมอันนี้ เออ อันนี้เป็นกิจกรรมปลูกดอกไม้นะครับ อ่า ตอนช่วงแรกมันจะแจกเมล็ดทั้งหมดนะ สามอันนะ ก็จะเป็นสีต่างกันครับ อ่า ความหมายของแต่ละสีก็คือมันจะมีระยะเวลาในการปลูก อ่า อันนี้คือเร็วกลางแล้วก็ ช้าประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวปลูกให้ดูแล้วกันนะ อ่า ของก็จะขึ้นตามมาแบบอันเมื่อกี้นะ นี่แบบนี้นะ เนี่ยดอกไม้ก็สีต่างกันนะตามเมล็ดนะ อ่า เวลาก็ต่างกันอยู่นะ สามชั่วโมงกับเก้าชั่วโมง อ่า อันนี้ก็ แบบสีรุ้งนะ เออ ก็จะสิบสี่ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาดอกไม้ที่โตแล้วมาแลกของรางวัลได้นะ ของรางวัลที่ดีที่สุดก็น่าจะอันล่างสุดแหละ นี่หมื่นปี ของโคตรดี นะ แต่ว่ามันก็เก็บดอกไม้เยอะอยู่แหละ ก็สี่สิบดอกอันนี้ใช่ไหมก็สี่สิบเมล็ดอะ แล้วคูณสิบสี่ชั่วโมงไปอะสิบสี่สิบห้าชั่วโมง มันเวลาไม่รู้พอหรือเปล่านะ เนี่ยกิจกรรมมันมีแค่สี่วันอะเออ ไม่น่าจะพอนะ มันก็ยากไปนะ ไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้จะรีหรือเปล่านะ อันนี้ไม่มีข้อมูลจริงๆนะ ส่วนนี้จะซื้อได้ก็ได้นะครับ ใช้เพชรซื้อได้ อันนี้หนึ่งร้อยเพชร อ่า ถูกไปเนี่ย อันนี้ห้าร้อย จิบจิบนะ จิบจิบ นี่มาดูนี่ดีกว่า ของแรง นี่พันเพชรนะ ดอกละพันนะคิดเอาเถอะ พอจะเก็บได้นะ ใช้เยอะอยู่นะครับ อ่า ซึ่งรางวัลต่อไปของผมก็น่าจะอันนี้แหละ ไข่พันปี เอาสิบปี ไม่ใช่พัน โทษครับ อ่า ส่วนต่อไปก็อันนี้ก็อีเวนต์เหมือนเดิมนะครับ จากคลิปที่แล้ว นี่ อันนี้ก็รีมาใหม่แล้วนะ ก็มาเก็บเพชรได้เหมือนเดิมนะ นี่มีการ์ดลุงเหมือนเดิม ก็ใช้เพชรนะ ถ้าใครเหลือๆในส่วนต่อไปก็นี่ของรางวัล มาดูกันว่าได้อะไรนะ เฮ้ย ก็ได้พวก อ่า อุปกรณ์ สวมใส่ เฮ้ย ของสีลุงว่ะ ไม่ใช่สีลุงเนี่ยเป็น เอส อาร์ นะครับ สร้อยพูดนะ ใช้ได้กับอาชีพ support เอ้า อาชีพ support เดี๋ยว ผมก็ได้มาเยอะนะ อาชีพ support เนี่ย มันเยอะเกินไปเปล่า โอเค มาดูกันนะ มันเป็นของซ้ำนะ ผมจำไม่ได้ด้วย อ่า สร้อยคอเหรอ ใส่แทนไปเลย โอเคครับ เป็นของบน โอ้โห เพิ่มตั้งสี่แสน โห ของแม่งโคตรดีอ่ะ เอาจริงๆนะ ดีจัด เกตตอนต่อไปก็นี่ รับสมัครมา ตู้สุ่มของถังซานนะ แล้วก็มีเสี่ยวอู่ แล้วก็มีน้องคนข้างหลังอะ โซไซซี่ แอปโซไซซี่ ตำแหน่งเทพก็มีอยู่นะ น่าจะคุ้มอยู่นะครับ ก็สามารถเป็นเทพสมุทรได้นะครับ เออ เป็นขั้นเทพประมาณนั้น โอเค มา เราสุ่มกันดีกว่า เรามีสิบสี่ตัวปกติ แล้วก็มีสิบเก้าตัวแบบทองนะ อ่า มา ดูดวงเกลือๆดีกว่า สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะว่าอ่าใครได้ถังซานเยอะอะไรประมาณนั้น อ่ะ สคริปต์ไปเลย โอ้ โคตรเกลือ อันนี้เป็นแบบตัวปกติแหละ มันน่าจะเกลือแบบปกตินะ โอ้โห โอเค ก็ได้เสี่ยวอู่แล้วก็โอเคครับ ตามหน้าตู้นะ แต่ไม่ได้ถังซานนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะ ได้สามตัวติดนี้เอ้ย ว่าดวงปีใหม่ใช้ตั้งแต่ต้นปีอ่ะ หมด เห็นไหม ที่ไปใช้กับเกมอื่นไม่ได้ละ โอเค ตัวนี้ก็ดีนะเมื่อกี้ อ่า ก็ดีทุกตัวแหละครับที่เป็น เอส เอส อาร์ นะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่พัฒนาเป็นเทพได้แหละ อันนั้นคือดีกว่านะ บางตัวมันก็เป็นได้แค่เทพประถมนะครับ อืม มันก็อยู่แค่ประถมนะ จะสู้กับมัธยมไม่ได้หรอก นี่ โอเค เดี๋ยวอู่แล้ว ได้อยู่ แต่อยากได้ถังซานมากกว่านะ ตัวหน้าตู้มันออกยากจังวะ ได้ดรอปมันต่ำไปเปล่า โอเค เกลือ โอเคเลย โคตรเกลือ <laughs> เฮ้ยได้แต่มูไป มันตัวหลุดเลทนี่ว่าแกตัวหลุดเลทมันหลุดมาได้ไงไม่รู้นะ พอตู้ของไอ้แต่มูไปเองไม่ค่อยจะออกนะครับมาออกตู้อื่นเฉยนะแปลกอยู่นะเนี่ย โอเคครับเกลือ ต่อเลยต่อเลย มาดิโอ้โหเกลือเหลือสิบเอ็ดอันนะอันนี้ก็อีกสองครั้งเอออีกสองครั้งก็จะได้การันตีน่าจะการันตีถังซานเลยนะ แอบเกลือ <laughs> ถังซานมาดีนะ ตู้การันตีนะการันตีไหม ออกไหม ไม่ออกเหรอเอาจริงดิเอาอีกครั้งนึงอีกครั้งนึงเอานับผิดนับผิด มาต้องออกแล้วต้องออกแล้ว โอเคครับการันตีนะ ได้ได้เซอูเพิ่มมามาโอเคได้อยู่ มาแล้วก็สลายไปนับตัวที่มันซ้ำนะเออดาวที่มันเต็มแล้วสลายทิ้งไปอันนี้ก็กดเพิ่มดาวไป โอเคครับพลังเพิ่มขึ้นแสนหนึ่งแต่มุกไปนี่ใครสองดาวก็ผลลัพธ์ของวงแหวนก็จะเพิ่มขึ้นนะจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโอเคถังซานก็ได้เพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะได้อยู่ ตัวนี้ผมกำลังทำอยู่นะครับเออ มาเปิดต่อดีกว่าไม่งั้นเสียเวลา เปิดไปเลยครับ ตัวนี้น่าจะคุ้มสุดนะมั้ง ไม่รู้ว่าเมตามันคือตัวไหนกันแน่นะครับแต่ว่าตัวที่ใช้กันอยู่ผมก็ทำไม่ได้นะเออ ตัวที่ top เซิร์ฟใช้กันอยู่ผมยังทำไม่ได้เลยได้เซอูนะโอเค ต่อไปมา โหนกเกลือ เหลือห้าใบเหลือห้าใบ โอ้โหเค็มจัด <laughs> โอ้โหโอเคได้ถังซานแต่เป็นถังซานวัยเด็กไม่อยากได้อะ แต่นะตอนโตแล้วอะมันเก่งกว่า มาหน่อยเถอะ โอเคเสี่ยวอู้อีกอะ เหลืออีกสองครั้งนะไอ้การ์ดจะหมดแล้ว ดวงของปีนี้ก็หมดแล้วมั้งเนี่ยโอเค <laughs> โหลไม่หลุดเลทเลยเหรอ มาตู้ทำไอ้มาแบบธรรมดาธรรมดาหน่อยได้นะไม่ต้องการันตีก็ได้โอ้โหโอเคครับเกลือ โอ้โหหลังๆเกลือจัด ไม่น่าชมเยอะเลยโคตรเกลือ <laughs> โอเค ที่เหลือมันก็ได้มาแล้ว โอเคครับสลายไปก็จะได้แต้มอันนี้มาเบิกหอยเอาแต้มเบิกหอยไปแลกได้อยู่เหมือนกันนะ อ่าเปิดใช้งานได้อยู่ โอ้ได้เยอะอยู่นะเนี่ย <laughs> ปลดเยอะเลยอะดูดิ เป็นแถวเลยอะดูของเยอะจัดโอเคครับปลดเลย โอ้แสนห้าเลยเว้ย stat เพิ่มจัดอะทีเนี้ย ตอนแรกผมมีค่าพลังอยู่สองน่าจะสองล้านนะฮะ เออ ตามที่ดูทางด้านซ้ายนะ มันเขียนว่านั่นแหละสองหมื่นเคอ่ะ เออสองหมื่นน่าจะล้านนะ เก็บไอของการ์ดฟรีนี่ก็ยังไม่ได้นะ บททดสอบของเทพนะมันต้องเหมือนของคนทั้งเซิร์ฟอ่า สุ่มรวมกันนะ ถึงจะได้ไอตัวนี้อันเดียวอะ เออ ได้ยากอยู่ ช่วงหลังเริ่มไม่มีคนเล่นแล้วมั้ง <laughs> มันเลยลดน้อยลงไงไม่รู้ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สามารถแนะนำกันได้นะว่าอ่าเล่นแนวทางนี้ดีกว่าหรือจัดทีมแนวนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการจัดทีมสักเท่าไหร่นะ ก็จัดทีมตามความชอบแล้วกันเนาะว่าตัวไหนแบบเก่งในอนิเมะก็ใส่มาเลยนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นทีมของผมด้วยแหละนะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ ก็จัดไว้สองทีม ประมาณนี้ประมาณนี้ ไปครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ด้วยเด้อ